สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหารลงตัวแล้วก็การหารไม่ลงตัวนะคะ นักเรียนนะคะตามครูกวางมาโดยนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า 14-15 นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาฝึกนับตัวนับไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูนะคะ ตัวนับของคุณครูมีอยู่ข้อหนึ่งนะคะมีกี่เท่าไหร่เอ่ยลองนับดูสิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13มีตัวนับอยู่13อันใช่ไหม13อันทีนี้เขาต้องการที่จะจัดตัวนับ13อันนี้ออกเป็นกลุ่มๆ3อันนะคะดูซิว่าได้กี่กลุ่มนี่คือ3อันในกลุ่มที่1นะคะ3อันในกลุ่มที่2 3อันในกลุ่มที่3 3อันในกลุ่มที่4แล้วเป็นไงคะ เหลือ1อันเหลือ1อันฉะนั้นจัดตัวนับ13อันเป็นกลุ่มละ3อันได้กี่กลุ่มคะ4กลุ่มใช่ไหมคะ4กลุ่มนักเรียนก็ใส่เลข4เหลือกี่อันคะลองดูสิ เหลือ1อันฉะนั้น เราจะกล่าวได้ว่า ถ้ามีตัวนับเหลือแสดงว่าการหารนี้เป็นการหารลงตัวไหมคะ ไม่ลงตัวนะคะไม่ลงตัวเพราะว่าไม่มีเหลืออยู่อีก1อันแต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ไม่มี1ได้4กลุ่มพอดีนั่นหมายความว่าเป็นการหารเป็นไงคะลงตัวแต่ในที่นี้เหลืออีก1ตัวแสดงว่าเป็นการหาร เป็นไงคะไม่ลงตัวเราก็ติ๊กถูกในช่องที่ไม่ลงตัวนะคะ มาดูข้อที่2ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะข้อที่2นะทีนี้เดี๋ยวคุณครู ให้นักเรียนดูข้อที่3ค่ะ นับดูซิตัวนับมีกี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ10นะคะต้องการที่จะจัดตัวนับนี้ออกเป็นกลุ่มละ5อัน1 2 3 4 5วงกลมชึบ1 2 3 4 5วงกลมชึบมีเหลือไหมคะ ไม่มีเหลือนั่นหมายความว่าเป็นการนับที่เป็นไงคะ จัดตัวนับเป็นไงคะได้กี่กลุ่มเอ่ย1กลุ่ม2กลุ่มตรงนี้ได้2กลุ่มนะคะเหลือไหมไม่เหลือก็คือ0อันนั่นหมายความว่า10หารด้วย5เนี่ยเป็นการหารเป็นไงคะ ลงตัวนะคะลงตัว ก็ติ๊กที่ช่องลงตัว ฝากทำข้อ 2 เองนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 2 ใหญ่ตรงนี้ ในหน้า 15 นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนแล้วก็เขียนในรูปของการหารนะคะ นักเรียนดูนะ เขาต้องการที่จะจัดตัวนับ 7 อันออกเป็น 2 กลุ่ม ตัวนับของเขามี 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ มีอยู่ 7 อัน แต่ต้องการที่จะจัดออกเป็น 2 กลุ่ม นั่นหมายความว่าเอานี้มาใส่ในกลุ่มที่ 1 ใช่ไหมคะ นี้ไปใส่ในกลุ่มที่ 2 อันนี้เราจะกลุ่มที่ 1 แล้วก็กลุ่มที่ 2 นะ ก็ต้องการจัดออกเป็น 2 กลุ่ม สีฟ้ากลุ่มที่ 1 นะคะ สีแดงกลุ่มที่ 2 อันที่ 1 ใส่อันกลุ่มที่ 1 อันที่ 2 ใส่อันที่กลุ่มที่ 2 อันที่ 3 ใส่ในกลุ่มที่ 1 นะคะ อันที่ 4 ใส่ในกลุ่มที่ 2 นะคะ อันที่ 5 ใส่ในกลุ่มที่ 1 นะคะ อันที่ 6 ใส่ในกลุ่มที่ 2 เห็นไหมคะ นี่ก็ 3 อันเท่ากัน แล้วมันก็จะเหลือตัวนับอีก 1 อันนั่นเองนะคะ แสดงว่าตรงนี้จัดตัวนับ 7 อันเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มละเท่าๆกันได้กี่อันคะ 1 2 3 ใช่ไหมคะ 3 อัน เหลือกี่อันคะ เหลือ 1 อัน ถ้าเราจะเขียนในรูปการหารนั่นก็คืออะไรคะ 7 หารด้วย 2 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือคำตอบตรงนี้ก็คือ 3 เศษ 1 นั่นเองนะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวคุณครูกวางฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 14 ข้อ 2 ข้อเดียวนะคะ แล้วก็ในหน้า 15 นะคะ มีข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นะคะ เพิ่มเติมนะคะ โดยเขียนการหารให้คุณครูดูด้วยนะคะ อันไหนที่เหลือเศษก็ใส่เศษลงไปด้วยนะคะ เขียนในรูปการหารให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งแบบฝึกหัดมาทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ